ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คือพระเจ้า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ใครก็ไม่รู้ตรงนั้นน่ะเป็นพระเจ้าอยู่ตอนนี้นะครับเราและก็เพื่อนๆในนี้เราต้องช่วยกันในการกำราบเทพเจ้าตรงนั้นหรือไม่เราก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดให้ได้ไม่งั้นเราจะตายโอ้ย <laughs> มีอุกกาบาตด้วยพระเจ้าอย่าทำลายเรานี่หนังกระติกไปกิน หนังกระติกว้าโอ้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 รุนแรงมากเฮ้ยอุกกาบาตมาอีกแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยอุกกาบาตโอ้โหบ้านพังนี่หนังกระติกไปกิน6 damage 6 damage นี่ใครสนนะแล้วก็ยิงรัวเฮ้ยเรายิงได้รัวๆเลยเฮ้ยรถไฟของเล่นคืออะไร ไม่มีเสียงรถไฟ เฮ้ยมีรถไฟผ่านยิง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  meteor shower เฮ้ยฝนอุกกาบาตโอ้โหโอ้โหอันนี้แรงจัดอันนี้แรงจัดยิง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  เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเทพเจ้าตายแล้ว โอ้โหเราสามารถโค่นเทพได้อุ้ยเราสร้างความเสียหายไปเป็นพันเลยนะ <laughs> ไหนดูร้านค้าดิอุ้ยนี่เหรอนี่คือพลัง อ๋อนี่คือพลังที่เรามีเตะแผ่นดินไหวแล้วก็ boulder ก็คือโยนหินนั่นเองอ๋อมันมีโหวตสองแบบเหรอระหว่างฆ่าพระเจ้ากับซ่อนหา อ๋อมันมีสองโหมด คือแป๊บนึงเรายังไม่ได้ดูร้านค้าเลยนะมันมีอะไรบ้างอ๋อมีอุปกรณ์เราซื้อได้อ๋อนี่มี skin เทพเจ้าด้วยโอ้โห อะไรอะเฟรนช์ฟรายเหรอเราก็ต้องซื้อ skin ก่อนปะอันนี้ก็ได้เป็นเทพเจ้าพ่อมดเผื่อเราได้เป็นเทพนะครับเอ้ยหรือเราใช้เป็นกล้วยเราลองเป็นเทพกล้วยก่อนเราเอามาซื้ออาวุธก่อนแล้วกัน นี่ได้แล้วธนูนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนไปใช้ธนูยังไงเอาซื้อครัวซองด้วยเลยหรือมันต้องรอจบตาก่อนเหรอ <laughs> ตอนนี้ต้องใช้หนังสติ๊กไปก่อนและเรามี item ที่เราสุ่มมาได้ด้วยนะมีแบบถังดับเพลิงโล่แล้วก็ที่กระโดดน่าจะทำให้เรากระโดดสูงนะแต่ตอนนี้เราไป ช่วยเพื่อนถล่มกับเทพก่อนแล้วกันหนังกระติกเรายิงโคตรไกลดูดินี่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 ยิงรัวๆแผ่นดินไหวอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ เรายิงรัวๆ <laughs> machine gun หนังสติ๊ก machine gun ปลิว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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้ยเทพตายแน่เหลือคนอีกเยอะเลยนะผมว่าเทพน่าจะเล่นยากน่าดูเฮ้ยมันเดินไปทางนี้แล้วมันเดินไปทางนี้แล้ว เฮ้ย boulder โอ้โยนหินไม่โดนไม่โดน เฮ้ยแปลกแปลกแปลกละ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 เฮ้ยเฮ้ยมันตามมา อย่าแผ่นดินไหว โอ้มีคนโดนกระทืบเมื่อกี้โดนไป50 damage ใครก็ไม่รู้แต่เราน่าจะชนะ มีคนถูกกำจัดไปแล้วชนะแน่นี่ไงโดนยิง <laughs> ยิงด้วยลูกเด้งดอกละ6 damage เนี่ยยิงไปแบบรัวๆเรียบร้อยวู้ฮู้ God Slayer เมื่อไหร่เราจะได้เป็นเทพบ้างวะเราซื้อ item ได้อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเราซื้อ skin เทพเจ้าได้ด้วย <laughs> เรายังไม่ได้ลองใช้อันแรกเลยอ่ะซื้ออันสองเลยแล้วกัน <laughs> ซื้อแบบรัวๆแล้วได้ skin เป็นหุ่นไล่กามาจะได้ใช้ไหมเนี่ยโอเคตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ครัวซองไปแล้วนะ <laughs> ยิงด้วยครัวซองเราอยากเป็นเทพบ้างอะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเราขอเป็นเทพเจ้าบ้าง มาถึงเวลาของเราแล้ว ไหนแต่ครั้งนี้เรามาพร้อมกับครัวซองครับทุกคน11 damage <laughs> เรายืนยิงอยู่ตรงนี้นี่แหละ โอ้โหโคตรฟรีมันไม่เห็นเราแน่นอนอะเรายิงแบบฟรีๆเลยตรงนี้นี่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 ยิงยิงยิงเฮ้ยแล้วคนข้างบนเรามีปืนเลเซอร์ด้วยดูดิครึ่งจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวมันถ้าทำลายตึกไม่ได้ก็ไม่มีทางชนะเนี่ยเทพอะใช่ไหมอุ้ยเตะ เตะอะไรอะเขาเห็นเราปะ <laughs> นายเห็นเราไหมเพื่อนเฮ้ยมันเห็นมันเห็น ไม่รู้แต่เรายิงฟรีจัดโอ้ยเห็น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 เวลาเวลา แอบ อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ตรงนี้แหละเนียนตรงนี้แหละเนียนเฮ้ยเกือบแล้ว <laughs> เห็นเมืองทำลายได้เรายังโอเคอยู่เลือดเรายังเหลือครึ่งหลอดนี่นี่นี่ยิงครัวซองเอาครัวซองไปกินน่าจะอร่อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกไม่มี fall damage ด้วยโอเคตายโอ้โหง่ายเกินฮัลโหลเพื่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ open อ๋อเปิดพลังเหรอ ได้ค้อนของเล่น เปิดได้อีกเหรอนี่คือพลังเทพใช่ไหม ได้ดวงตาเลเซอร์โอ้โห และอันนี้ ทำไมมันดูเหมือนไม่ค่อยโหดเลยวะระเบิด นี่คือพลังที่เรามีคือ6อันเลยใช่ไหมไม่รู้แล้วมันอะไรยังไงนะอยากลองเป็นเทพบ้างอ่ะนี่คราวนี้ลองซ่อนและค้นหาจากเทพเจ้าดูดีกว่าจะได้ไหมอยากลองซ่อนดูอ่ะนี่เหมือนจะได้นะครั้งนี้นี่ได้โหมด Hide and Seek นะครับคือเราต้องแอบซ่อนจากเทพเจ้าให้ได้แล้วเราคือ เฮ้ย มาไงและเราก็ได้เป็นเทพเราคือเทพแล้วในที่สุด ฉัน คือเทพยังไงแล้ว เทพแห่งหุ่นไล่กาฟักทองมีคนอยู่ข้างบนนั้น มันใช้ยังไงวะ ระเบิดมันใช้ยังไงอะ ระเบิดใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไงงั้นเราค้อนทุบ ค้อนทุบนี่บ้านพังเมื่อกี้ ใครเฮ้ยไอคนนั้น ทุบ ไอ้ ตรงนั้นมีคนเหรอฮะ ตาเลเซอร์ ฉีด โอ้โคตรโกงเลยอันนี้ ตาเลเซอร์ฉีด ฉีดอ้อไม่ตายซะไอ้เจ้าพวกมนุษย์โยนหิน ว้า ว้า ตูมว้า ว้าระเบิดว้า ว้า มันระเบิดยังไงไม่รู้นะนี่โยนหินอีกตรงนี้มีคน ว้านี่โดนเต็มเตะ เตะนี่เตะ เตะเตะโดนไหมเนี่ยนี่กระทืบคนกระทืบนี่ โดนเทพเจ้าหุ่นไล่กาว้า ว้า ว้า ยิงฉีดอาละวาดโอ้ยทำไมเราลอยอย่างนี้ นี่ตรงนี้มีคนฉีดฉีดจะหนีไปไหนอยู่ไหนอยู่นี่เหรอฮะทุบปะล่ะ ทุบนี่ทุบไม่โดนด้วย นี่เอ้ยทำไมมันโดนยากจังวะแผ่นดินไหว ระเบิดระเบิด โคตรมั่วเลยตอนนี้ตาเลเซอร์จี ตาเลเซอร์ คือเทพแห่งการทำลายล้างเทพแห่งฟักทองยังไงเล่าไปไหนแล้วปลายหินนี่ตายไปอีกหนึ่งตัวนี่โดนหินไปอีกหนึ่งทีเราก็ทุบไง Hammer down มันเข้ายากเหลือเกินตรงเนี้ยพังทิ้งดิ พังทิ้งดิ พังบ้านทิ้งทีเหอะขอร้องแหละปาหินอัดกำแพงก็ได้ไม่แตกไป มีอยู่ไหนอีก ตรงนู้นเหรอ ชีชีชี เหลือใคร เหลือใครอีกข้ามาแล้ว ลาลาพังจรวดอะพังทิ้งเจอแล้วเว้ยมันอยู่นี่ โดนปาหิน แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเตะเตะ <laughs> กระเด็นไปนู่นเลย <laughs> กระเด็นไปโคตรไกล ต้องเจอปลาหิน ปลาแบบดักหน้า ปลาแบบ ดักหน้าเรียบร้อยตายอุ้ยยังเหลือคนอีกเหลือตรงนู้นตาเลเซอร์ จี โอ้ยนี่ไง หมดแล้วหรือเปล่า โอ้โหไม่รู้ชนะหรือเปล่าแต่เราฆ่าได้เยอะอยู่ <laughs> ได้มา 5,000 เลยเหรอเอาว่าเราแม่งโคตรโหด เอาเรื่องซื้ออาวุธ นี่ตอนนี้อาวุธเรามีเป็นไอ้นี่ปืนเลเซอร์หรือปืนอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยเราสุ่มได้อีกเหรอระดับ rare เหรอเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะเป็นระดับ rare การระดับ rare ได้ missile มานะครับอุ้ยเอาว่ะพลังโคตรเยอะ <laughs> พลังเทพเราโคตรเยอะโอ้โหเป็นเทพนี่มันโคตรสุดยอดจริงๆโอ้ครั้งนี้คนเหมือนจะโหวตฆ่าเทพเจ้ากันแฮะเฮ้ยเหมือนคนนี้ก็ยังไม่เคยเป็นเทพเหรอเนี่ยเป็นคนเพิ่งมาเล่นใหม่อุ้ยแต่เขามี skill เยอะอยู่นะ มีทั้ง skill ขึ้นอุ้ย แปลงร่างมีชุดด้วย คนนี้มี skin เอาเรื่องจัดเฮ้ยเหมือนใช้พลังน้ำแข็งเหรอพ่นน้ำแข็ง แต่เรายิงไง <laughs> ยิงจากตรงนี้ก็ถึงเนี่ยยิงโคตรไกลเลยนี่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  ตอนเราเล่นเราไม่ได้ต้องสู้กับใครอ่ะเราแค่ต้องหาคนให้เจอครับนี่อยู่นี่แล้วก็ยิงฟรี <laughs> ไม่มีใครเห็นเห็นปะวะ เห็นปะวะไม่เห็นเห็นปะวะ เฮ้ยหรือเห็นวะเฮ้ยเดินเห็นแน่เลยเดินตรงนี้แล้วเวลาเอ้า เทพตกเหวตาย <laughs> เทพตกเหวตายอะไรของเขาวะน่ะ What the fuck เทพตกเหวตายขอเป็นเทพอีกสักตาหนึ่งได้ไหมทำไมมันไม่มีเราในนี้เลยอ่ะโอ้นี่มันเทพหน้าใหม่นี่ว่ะอุ้ย skin พ่อมดเทพหน้าใหม่ skin พ่อมดแล้วก็ยิงฟรีเลยเอาเลยเทพยืนนิ่งผมว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเราต้องทำลายตึกก่อนเลยถ้าเราเล่นเป็นเทพอ่ะเฮ้ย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 แปลกๆละแปลกๆละทำไมยืนอยู่หน้าบ้านเราอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยพังบ้านขอออกไปหน่อยโอเค แผ่นดินไหวอุ้ยเราออกมาจากบ้านก่อนออกมาจากบ้านก่อน นี่ยิงเฮ้ยเฮ้ยล่วงแบบ อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ยมาครั้งนี้ซ่อนหาไหมเออซ่อนหาไหมยังไงครั้งนี้เป็นซ่อนหาอีกรอบนึงถ้าเป็นซ่อนหาผมอยากลองซ่อนบ้างอะเราคงไม่ได้เป็นเทพตอนซ่อนหาใช่ไหม โอเคมาซ่อนหาครั้งนี้เราไม่ต้องต่อสู้กับใครเราแค่มีชีวิตรอดนะครับ เฮ้ยเทพนี้มี skill อะไรด้วยอะรีไซเคิลเหรอมีรีไซเคิลมีต่อยพายุเตะเฮ้ยโอ้โหเป็นร่างเดียวกับเราเลยเราต้องแอบอย่าให้เห็นเราอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละปลอดภัยสุดเชื่อผม เขาไม่เห็นผมแน่และไอ item อันแรกของเราคืออะไรอะลองใช้ได้ไหม เฮ้ย <laughs> ระเบิดควัน <laughs> แบบนี้มันเรียกร้องนี่หว่า <laughs> แบบนี้มันเรียกร้องมันเห็นแล้วนะ เวแล้วเฮ้ยมันกระโดดลอยไปไหนแล้วเอ้ยหายเอ้า อุ้ยเอ้า <laughs> ลอยไปไหนไม่รู้แล้วเพิ่งล่วงลงมาแต่เราแอบอยู่ตรงนี้ได้พอตอนใกล้ๆท้ายๆเดี๋ยวมันก็จะเปิดเผยตัวเราอยู่ดีเราก็ต้องวิ่งหนีอยู่ดีนะตอนนั้น แต่ตอนนี้เราก็ขอ <laughs> เนียนอยู่นี้ก่อนแล้วกัน
2,000 years later.
เฮ้ยตอนนี้เหลือ2คนแล้วเวลาแผ่นดินไหวตอนนี้มันกำลังหาคนอยู่นะครับเทพหุ่นไล่กาอาละวาดเฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้ไงอ่ะ โดนเห็นนะน่ะ โดนเห็นนะน่ะโดนเห็นแล้ว โอ้ยโอ้โหโดนถล่มเสื้อแดง <laughs> ต่อยไม่โดน Thunder Cloud โอ้ยเสื้อแดงตายเหลือแค่เราเวลา มองหา เราต้องไปเชิญหน้าว่ะเฮ้ยมันเห็นแล้วโอ้ no เฮ้ยเอายังไม่เห็นเหรอเขายังไม่เห็นเราเหรอเฮ้ยนี่ไงเปิดเผยตัวตนเปิดเผยตัวตน เราต้องรีบวิ่งหนีไปให้ห่างๆครับเขาเห็นยังวะไม่เห็นไม่ทันนะน่ะ20 วิเรารอดแล้วนะ10 วิ13 12เห็นปะวะ5แล้ว4ไม่โดนเรารอดเฮ้ยเอาเรื่อง เรียบร้อยโอ้โหสบายสบาย ชิวๆนี่เปิดได้1อันด้วย โอ้โหได้มา 2,000 เองเหรอ เฮ้ยนี่ไงเราได้มาเหมือนกัน <laughs> หมัดเมกาโอ้ผมว่าถ้าจะเล่นนะไปเล่นฆ่าเทพน่าจะมันกว่าว่ะ <laughs> ซ่อนแอบมันได้ตังค์ก็น้อยนะแล้วมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ขอเป็นเทพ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 โอ้โหน่าจะไม่ได้เป็นเฮ้ยหรือได้เป็น โอ้โหเอ้ย ไม่ได้เป็น โอ้ยเอ้ย มี skill ระดับ legend skill อะไรอ่ะบอลไฟเหรอบอลไฟบอลโอ้โหเป็น Chainsaw Man ด้วย <laughs> Chainsaw Man Chainsaw Man ร่างเทพอุ้ยท่า The Sun มันคือท่าพระอาทิตย์โอ้ยดูดิโอ้โห นี่คือ skill ระดับ legend skill ระดับเทพตัวจริง Acid Storm โอ้โหมีหมอกพิษด้วยโอ้โหคนนี้ skill โคตรเยอะ เรายิงอยู่ห่างๆแล้วกันฟ้าแลบว่าคนนี้ skill อลังการจัด คนนี้ skill อลังการจัดกางเกงก็ไม่ใส่ประเด็นน่ะนี่หามุมยิงดีๆเพื่อฆ่าเขาเฮ้ยเห็นแล้วเหรอเฮ้ยเขาเห็นเรา เฮ้ยใช้ท่าอะไรอะปาของ telekinesis เหรอ เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยมาจากไหน นี่แน่เจ้าเทพ ฉันคือ God Slayer แกไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอก ตั้งแต่เล่นมาฉันยังไม่ตายเลย <laughs> ตายเพราะตกเหวอย่างเดียวนะอันนั้นนับหรือเปล่าเฮ้ยมันเห็นเรา อย่าเข้ามา เฮ้ย Acid Storm เฮ้ยบ้านพังเวแล้ว โอ้ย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 โอ้โหครั้งนี้น่าจะไม่รอดว่ะเรา ไอเทพคนนี้มันโหดจัดเทพคนนี้มันโหดจัดอุกกาบาตด้วยอ๋ออ๋อ โอ้ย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  no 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 bro no bro อย่าฆ่าเราเราไม่รอดแล้วใช้ skill ใช้ skill นี่กดโล่ barrier ยังไงแล้วยื้อเวลาให้ได้มากที่สุดอยู่ใต้มันให้มันหาเราไม่เจอ ให้ <laughs> มันหาเราไม่เจอ ไม่รอดโอ้โหตัวนี้มันตึงว่ะตัวนี้มันบี้เรายับเลยอ่ะโอ้โหเราไม่รอดว่ะทุกคนโอ้โห Chainsaw Man ตัวนี้มันตึงจริงขออีกตาหนึ่งขอให้ได้เป็นเทพเถอะ <laughs> map มาครั้งนี้จะได้เป็นไหมเนี่ย เฮ้ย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 ได้เป็นเทพแล้วโอ้โห กลายเป็นเทพเจ้าผมคือ เทพเจ้า แห่งกล้วย กล้วยมาแล้ว เทพเจ้าแห่งกล้วยวู้หาคนนี่ไง missile ยิง ตูมโอ้ยโดนบ้างไหมน่ะระเบิดปล่อยระเบิดเข้าไปในบ้าน ปล่อยระเบิดเข้าไปในบ้านเฮ้ยข้างหน้ามีคน เราต่อย Mega Punch ไม่แตกหนึ่งสวยพี่สวยอย่างง่ายดายเอ้ยใครยิงเฮ้ย ยิงอะไร ไม่ต่อยแม่งเลย missile ปะล่ะ missile ตูมแล้วใครมันอยู่ข้างบน ใครมันอยู่ข้างบนลงมาเว้ยเฮ้ย อะไร อะไรเอาคนนี้ก่อนแล้วกันเลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์จีจีแตกแตกเราปล่อย missile ระเบิดโอ้โห missile แม่งยากว่ะเราต้องเข้าไปข้างในนี้ทุบทิ้งแม่งเลยนี่ก็ปาหินอัดเอาไอ้คนนี้ก่อนก็ได้ไอ้คนนี้เอาโดดโดดตกเหวตายเอ้ยคนนี้ลงมาแล้ว ปา ไอ้ เฮ้ยมันหลบได้ไง ปล่อยเลเซอร์ฉีดเลเซอร์ ตาเลเซอร์โคตรเกรียนบอกเลยมั่วไปหมดครับตอนนี้ missile ยิง missile ตูมโดนหรือเปล่าไม่รู้ Mega Punch Mega Punch เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ แผ่นดินไหว ตูม เตะปะล่ะเตะตีเตะ <laughs> เตะแม่งตายเลยเทพแห่งกล้วยอาละวาดแล้ว หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไม่รอดหรอก แกหนีไปไหนไม่รอดหรอกวิญญาณจะตามไปอยู่ทุกที่ นี่ปาหินปาหิน missile missile ระเบิดเรียบร้อยแตกหนีไปไหนนี่ก็โดนระเบิดก่อนเลย ระเบิดปล่อยระเบิดไป โดนระเบิดแน่ตาเลเซอร์จีจีตาเลเซอร์นี่โคตรโกง <laughs> โคตรโกงเอาดิจีเหยียบกระทืบ ใครอีกใครอีกเอายิง missile ใส่ถล่มตรงนี้ก่อนเลย ถล่ม ทุบ เราจะทุบเพื่อที่จะเข้าไปเฮ้ยใครมันยิงเราอยู่ไหนวะอุกกาบาต โยนหินโยนหิน โยนหินโอ้ยใครตายก็ไม่รู้ตาเลเซอร์มาใครมันตามหลังตามหลังทำไมตามหลังทำไม ฉีดเหลือพลังชีวิตคนเดียว 1-1แล้วสินะเรียบร้อยโอ้โหเอาดิเทพเจ้ากล้วยทอด <laughs> ชนะแล้วเฮ้ยโคตรมันเลยว่ะแบบนี้โอเคก็เป็นว่าวันนี้เรามีกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับผมแล้วถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ map เอาไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปละเจอกันบ๊ายบาย